สวัสดีนะครับชาว YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจนะครับ วันนี้เราจะไปส่งสมุนไพรนะครับช่วยรักษามดลูกนะครับ แล้วก็พวกตกขาวริดสีดวงนะครับมะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ มดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียนะครับความดันนะครับ แล้วก็พวกกระบังลมหย่อนริดสีดวงใส้เลื่อนนะครับแล้วก็อีกสมุนไพรหนึ่งนะครับตัวนี้ส่งให้ลูกค้าภูเก็ตนะครับ เป็นนะครับไทรอยด์ ไซนัสเลือดจางนะครับ สามารถทานสมุนไพรได้นะครับมีวิธีต้มวิธีทานนะครับแล้วก็มีข้อห้ามต่างๆนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับช่วยรักษาไทรอยด์แล้วก็เลือดจางไซนัสนะครับ ตัวนี้นะครับขายอยู่ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนนะครับส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนก็เรายินดีมีบริการเก็บปลายทางชุดละบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาท ส่วนสมุนไพรข่าหดนะครับตัวนี้นะครับก็คือช่วยนะครับ พวกประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับอาการมดลูกหย่อนตกขาวไม่ฟิตใส้เลื่อนกระบังลมริดสีดวงนะครับสตรีวัยทองปัสสาวะเล็ดมดลูกต่ำนะครับ ปวดประจำเดือนนะครับมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียมะเร็งระยะแรกเริ่มตอนนี้ขายอยู่ชุดละเก้าร้อยห้าสิบบาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะครับส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับวันนี้มีนัดรับนะครับ หนึ่งท่านนะครับแล้วก็ส่ง ไปภูเก็ตหนึ่งคนนะครับสนใจอย่าลืมติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับสวัสดีครับ